ไหลมาแบบเรื่อยๆเลยจ้ะ โอ้โห แตกฉ่ำเกิน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องเหมียวหง่าวอีกแล้วนะจ๊ะ อยู่เกมช็อกโกแลตดีลักของค่ายสล็อต พี จี นะจ๊ะ วันนี้มีทุนมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะทุกคน เรามาดูกันว่าไอ้ทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยมันจะได้สักเท่าไหร่กันนะจ๊ะ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ก้อนแรกมาแล้ว เราเริ่มต้นกันที่เบสสิบนะวันนี้ ไม้พอหอมปากหอมคอนะทุกคน อืม มาอีกแล้ว เข้าถี่เหมือนกันนะว่าไม่ได้นะทุกคนนะ ไหลมาแบบเรื่อยๆเลยจ้ะ โอ้โห แตกฉ่ำเกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คูณหกสิบหก ช็อตเมื่อกี้ ไป เปิดออโต้ไปกัน ห้าสิบ ที ไปเรื่อยๆเลยจ้ะทุกคน เกมนี้มาพักหนึ่งแล้วนะ แต่เพิ่งจะได้มาเล่นนะ พักใหญ่ๆแล้ว จนมีเกมใหม่มาอีกแล้วอะ อื้อหือ คูณหก เกมนี้เป็นตัวคูณบวกกันนะ ตัวคูณไหลลงมาในกระดานกี่ตัวเขาก็เอามาบวกกัน ถ้าสมมติมีคูณสองมาสองตัวก็คูณสองบวกคูณสองเป็นคูณสี่เพื่อนๆ คูณสูงมาก หกสิบ สี่สิบนั่นแหละเกมเนี้ยทุกคน นี่คูณสี่กับคูณสิบห้าบวกกันเห็นปะ ไปต่อจ้ะ เปิดโบมานี่ยังไม่เข้าเลยนะ จนมาครึ่งทางแล้วนะ อุ๊ย free spin มาทุกคน เพิ่งเห็น ไป เรามาดูกัน free spin กับ bet สิบเราจะได้สักเท่าไหร่ เอ้า free spin ซ้ำซ้อนหรือเปล่า มาไหม มาไหม ตัวคูณเต็มกระดานไปเลยจ้า เจ็ดร้อยเบาๆ อันนี้เป็นคูณสะสมนะ พอเข้า free spin คูณจะสะสมอยู่เลยข้างล่างเห็นไหมคูณยี่สิบห้าโอ้ย ง่วงนอนจริงๆเลยเพื่อนๆ ไปจ้ะ นี่คูณยี่สิบห้าอยู่นะตอนนี้ คูณแปดไหลลงมาในกระดานแล้ว ไหลไปอีก เออ สวย มา คูณสามสิบสามจ้ะทุกคน ว้าว สามร้อยสามสิบ จบไปสิบหมุนฟรี พันสามสิบหกนะจ๊ะ อุ๊ย คูณหกสิบมาแล้ว เห็นไหม ช่ำเลยจ้ะ แต่ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะ คูณหกสิบช็อตนี้ ลุ้นไปพร้อมๆกัน อู้ super mega win ไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ เก้าร้อยเบาๆ ไม่เบานะ bet สิบแตกเก้าร้อยอ่ะ นี่ไหลไปอีก อือหือ คูณหกสิบคูณแปดสิบมาอีกสิ ว่ามันน่าจะมีถึงคูณแปดสิบนะ เหมือนเห็นแวบๆเฮ้ย scatter มาอีกปะเนี่ย รอบสองมาไหม อือหือ ไม่มานะ อุ๊ย คูณยี่สิบห้า คูณสิบสอง ไปจ้า สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดนะจ๊ะเพื่อนๆ ปรับเบ็ดเป็นยี่สิบแล้วนะทุกคน ไม่ชอบให้มันหมุนช้าๆ ชอบให้มันไปแบบไวๆนะเพื่อนๆ ไม่ค่อยเข้าดีสักเท่าไหร่หนึ่ง แต่ก็ถือว่าได้ แต่ก็ไม่ได้ปังมากนะจ๊ะทุกคน ไป ขอ auto อีกสักสามสิบทีนะ หมด auto นี้เดี๋ยวเราจะพอกันแล้วนะ ถือว่าแบบหอมปากหอมคอกรุบกริบ อืม bet ยี่สิบกับคูณสี่สิบไปจ้ะเพื่อนๆ แปดร้อย มา แปดร้อยอีกแล้วจ้ะ อ้าว คูณยี่สิบห้าฉ่ำๆเลยจ้ะช็อตนี้ หนึ่งพันเบาๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามน้องเหมียวหง่าวไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเนอะ อยากชมคลิปอะไรเกมอะไรบอกได้เลยจ้ะ อือหือ เท่าไหร่ล่ะทีนี้ อ่ะ เก้าร้อยหกสิบสอง อุ๊ย คูณสี่สิบมาแล้ว โอ้โห big win ไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ mega win ไปแล้วจ้ะ พันสองนะจ๊ะ มา อีกสิบเจ็ดทีสุดท้ายจ้ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะทุกคน อุ๊ย คูณหกสิบทิ้งท้ายไหม โอ้โห คูณหกสิบมาจ้ะ มาอีกพันสองจ้ะเพื่อนๆ โอ้ พอเลยวันนี้ พอแค่นี้เลยจ้ะ หมดออโต้นี้เดี๋ยวเราไปกันแล้วนะ เอา แตกไม่หยุดเลยพอจะไปอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหืมตัวคูณไม่ตกนะ โอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้เดี๋ยวเราพอกันแค่นี้นะจ๊ะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ทุนพันร้อยนะจ๊ะ เราจบกันไปที่ เท่าไหร่เนี่ย หมื่นสองทวนๆนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า